ทุกคนแอดมินรับเข้ากลุ่ม น่ารัก คนโก้นางมารับเองเลยนะ อืม นางมานั่งรับ พี เอฟ ซี เข้ากลุ่มปิดเองเลยจ้า นางน่ารัก ความน่ารักของคนโก้เนี่ยทุกคน ความแบบความเขาช่วย ความเขาช่วยขายงานทั้งนุกทั้งปาย แล้ววันนี้ด้วยจริงๆอ่ะ งานคู่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่งานเดี่ยวน้องน้องจะกลัว น้องจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ กลัว พี เอฟ ซี มาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะช่วยขายงาน ความน่ารักของน้อง ซึ่งจริงๆพี่ไม่ว่างานเดี่ยวงานคู่อะทุกคน support น้องหมดแหละ แต่น้องจะรู้สึกแบบเออปายไม่มาหรือนุกไม่มาอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะกลัวคนไปน้อย มาให้กำลังใจน้องน้อย น้องก็จะช่วยขายงานขายอะไรแบบเนี้ย นี่คือความน่ารักของน้องๆ เอ็นดูแอดมิน แอดมินคือแบบนางน่ารักสุ่มสุ่มรับนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่า ทุกคนนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีมีกรี๊ดสลบอ่ะ มีส่งรูปให้เขาด้วยรับเขาแล้วอ่ะ เอ็นดูนางน่ารักความความน่ารักของน้องทุกคน เพราะฉะนั้นให้กำลังเข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะๆ เออจะขอแก้ตัวนะ งานนี้ไม่ใช่งานฟรีนะทุกคน หน้างานก็เสียเงิน ขอโทษ เออพูดผิด ขอโทษได้ไหมล่ะ อืม ขอโทษได้ไหมล่ะ พูดว่างานฟรีอ่ะ อืม ขอโทษได้ไหมล่ะ เสียเงินเหมือนกัน อืม พูดผิดพูดถูกเสียเงินเหมือนกันค่ะ ประมาณสามร้อยกว่าบาท หน้างาน ถือว่าถูกมาก แต่คนไปเยอะ แค่ เอฟ ซี ก็จะเต็มร้านแล้วอะทุกคน ไปให้กำลังใจน้อง อืม นางน่ารักอะ
แอดมินเก่งมาก ใช่ แอดมินเก่งมาก นี่สแกนสลิปด้วยดูก่อนดู
แต่ว่าเน็ตช้าใช่ไหม
ถือค่ะน้อง
สมมติเราจำไม่ได้เพราะมันไม่มีขึ้นเราก็ต้องค้นหามา
ใช่ค่ะ อุ้ยเก่งมาก เกือบอยู่ <laughs> ได้หลายคนอยู
ไม่ได้น้อยเพราะอะไรรู้ไหมก็ซื้อมาตลอดเนี่ยเริ่มมันจะเด้งออกเด้งออก
่ ได้กดแล้วซื้อออกได้ แล้วก็ต้องซื้อใหม่นะ เอาแอดมิน เอ้ยเอา เอาสลิปวันนี้ สลิปหลังหลังแอดมินธนาดลเข้านะ ใครซื้อตอนนี้ก็ได้เจอหน่อยน้องก็กดอันวนๆอะหลับตาเอาหลับตาแล้วเนี่ย
หนึ่ง สองเฮ้ยเริ่มหลับแล้วหลับแล้วเอ๊ะใครเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่
ไอ้
อันนี้ไม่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 มีสลิปครับ เปลี่ยนเลย
โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยดิ
<laughs> อันนี้รับไปแล้วลูก
รับไปแล้ว
ข้างบนครับข้างบนมีไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีคนรับแล้วเนี่ยอันนี้หนูลองดู อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีสลิปหนูเห็นไหม
เอาทำไมเขาไม่จ่ายสลิปเนี่ย
เหมือนเขากดมาขอเลข
อ๋อจ่ายเงินด้วยค่ะจ่ายเงินด้วยค่ะ จ่ายเงินด้วยค่ะ
อ่าข้างบนเลยกดข้างบนเลย
อ่ะคนล่าสุดเลย
เอา
ไม่มี
ไม่มีสลิป
โอ้ย คือหลายแท้
อันเดิม
สลิปไม่มี
อ่าอันนี้มีสลิปครับ
มาแล้ว พี่โนดมาแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วคุณอาราเล่ต้องกรีด
แต่สามารถเชื่อมต่อได้เลย
อ่าเห็นไหม
โอเค
ชื่ออะไร
เดี๋ยวโกงกันเด้อ คุณ มีสยา มีสยา
พิมพ์ก็ได้ครับง่ายดิ
อะไร ไม่ถูกเหรอ เฮ้ยไม่มีว่ะ เอาไม่ใช่ผิดผิด ต้องอีกต้องอีก มี ไม่ใช่เลยวะอ่าใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มครับคุณวิทยาคนสวย
หนู อ่า พี่ปอนมาเอาอีกข้างหนึ่ง เอาอีกข้างนึงไป ให้พี่นุ๊ก
โอ้ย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 ใจเย็นๆอย่าเพิ่งซื้อ ปวดหัวว่ะ ก็คือซื้อแบบรัวๆใครจะไปทัน อ่ามาแล้ว
อย่างชอบชอบแอดมินอะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะ หนู หนูหนิง คุณหนูหนิงหนิงขาหนิงขา นี่ หนูหนิงหนูหนิง N O O N I N G เลย
อ้าวเก่งด้วย
หนูหนิงครับ เอา เขาผิดไป ใจเย็นนะคะใจเย็นๆค่อยๆซื้อทีละคน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เราเราเราไม่มีชื่อนะเราจะ
ได้กดเลย
อย่างเดียว
อ่า
มาแล้วครับอันนี้ใครเนี่ยหนูแอนอุ้ย
อุ้ย
นั่นมันมันโดนมันโดนสายสายหยาบด้วย เฮ้ยใครวะ
ใครอะ
หมอหมอหมอ
พี่บีป่ะ
มาก่อน
พี่บีพี่บีไม่เป็นไร
อย่าโทรมานะครับใครก็ช่างผมรับแอดผมเป็นแอดมินผมรับลูกค้าผมอยู่ สแกน
ใช่แอดมินผมสวยมาก
เอ่อ แฟนใครเนี่ย หนูแอน หนูแอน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  ก่อนที่เราจะเล่นคอนเสิร์ตให้เขาเปลี่ยนชื่อเฟซมาเหมือนกันได้ไหม บอกแล้วนะคะอย่าโทรมาค่ะมาเลยค่ะ อย่าโทรมานะคะ ครับ ไอ้ตอย ได้ไหม
ได้
เอาเหรอ
ใช่เราจะไม่ได้เช็คนี่โหห้าสิบกว่านี้ถ้าเกิดโกงมาสามสิบก็ขาดทุนไปสามพันแล้วอะ
ไว้ให้เขาเถอะ
<laughs>
อืม เอางี้อีกห้าคน
อ่านับเลยนะ
อีกห้าคนหนึ่งคน
พี่ปอนครับพี่ปอนมี power bank ไหมครับ ปรับแอร์เหรอ
คน มันสแกนชัวร์ยังเนี่ย
ใช่แล้วถ้า
ถ้าไม่ชัวร์สวยเลยเนี่ย